มาใหม่มาสดมาเก่ามาค้างหรือมายังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะลูกจ๋าดูแล้วก็กดสับตะไคร้ให้กูด้วยกดติดตามให้กูด้วยนิดนึงนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงมีทุกสิ่งยกเว้นอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นแม่เตือนแล้วฟังแม่บ้างนะคะกูเป็นคนชั่วกูเป็นคนเลวจบนะลุย สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับยำปาเจ็ด ยำเก้าเก้าแปดค่ะปาเจ็ดอะไร รับชมเพื่อความบันเทิงไป ไปเกมใช้สไตล์จริงเล่นและมีได้มีเสียนะคะอยู่กับยำเก้าเก้าแปดชวนนะชวนแน่แต่ว่า ช่วงหลังๆธนาคารอาจจะมีปัญหานะ แต่ถอนได้แน่มึงไม่ต้องกลัวนะคะ พี่นาพี่นาฏม้าแกลบหีกรอบกรอบฮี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 กรอบกรอบ พี่นาตาวานซอ let's go เสียงมา ตัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ทาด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 า มีคะแนนเข้ามาสามหมื่นครับได้หมื่นหนึ่งไปอย่างไวจริงๆสัญญาด้วยเกตของเนตรนารีเพราะยังไงก็ชัวร์ก็ถอนได้แน่ แต่บางทีอาจจะต้องรอนะดูลักษณะพักหลังๆนี่ หลายที่ก็เป็นนะ คือแบบ แบงค์เริ่มจะมีข้อจำกัดมั้ง ไม่รู้นะ ทาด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 า ทาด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 า ปะโอจากระบีกาจ้า เดี๋ยวนะ ถ้ารักแล้วรอหน่อยรอได้
¡Qué chingón! ¡Par de maravilla!
เพราะเราเป็นคนสวย แต่กูจะรอไม่ได้ตรงมึงไม่แตกนี่แหละไอสัตว์
¡Órale!
อีเวน
Dale, dale, no pierdas el tino.
รู้ว่าถอนได้แน่ รู้ว่าชัวร์ต่อให้รอหน่อยก็มั่นใจ พอถอนเป็นล้านก็ยังโอนให้แต่ว่า แข็งใช่อีสัตว์ เอ้ย โอ้โหเฮ้ย ยอมใจความ ยอมใจความ
Poca madre.
ปกกะหมาเต็ด อีหยังกอแค้น
Ya cayó.
กลับมาจากนรก
No manches, lo estás haciendo increíble.
เด็ก ชาย กับกับบีกา กลับมาสู่ช่วงปั่นเล่นเย็นจิมหัวร้อนไปนิดนึงเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ไปกันต่อค่ะอยู่กับยำเก้าเก้าแปดค่ะ
¡Qué padre!
ไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมีได้มีเสียมึงอ่ะรู้ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ดีไม่ต้องมาเจริญรอยตามแม่แม่เป็นคนชั่ว กูมัก กูมักทุกมักยาก กูสารเลวจังไรหมาโอเคนะ มับ มับ โฮระ จะเอายังไง กี่โมง แล้วยังไง ชัวร์แน่ยำไม่ต้องกลัว เพราะแม่ถอนล้านสองมาแล้ว กับสี่แสนแม่ถอนมาแล้วสองครั้งที่มันแบบบึ้มๆนะ ฉันก็ไปวีนนะ เมื่อวานถอนไม่ได้แบบ ระบบถอนมีปัญหาฉันก็ไปวีน นางบอกว่าธนาคารมันมีปัญหาอาจจะเป็นสิ้นเดือนด้วยมะ ก็เลยแบบ ยากเย็นนิดนึงแต่ตอนเย็นก็โฟลนะ แล้วก็ยังไม่มีปัญหาเลยเลิศอยู่ แต่มันไม่เลิศตรงที่มันยังไม่แตกนี่แหละมันคืนทุน แต่อีม้าผีเป็นอย่างนี้แหละ เวลาแตกแตกสุดเบอร์เลยนะอีเวน แต่พอยามแข็งขืนนะแข็งขืนจริงๆ อีม้าผี อีม้าเป้า ถ้ามันไม่มีขาอยู่นะ
¡Qué padre!
มึงไม่ต้องลุ้นเลยว่ามันจะลงอ่ะ บางทีมีขาอยู่ก็เอื้อมไปไม่ถึง
¡Ole!
ถ้าไม่มีขาอยู่แล้วในจอนะคะเราก็แบบรอลุ้นตัวที่สามจากเทิงฟ้านั่นบอมี่ดอก
¡Qué padre!
เออ โฮระ
Ya cayó. A recoger.
ไม่อยู่ ในจุดคุ้มทุน คืนทุนมาหนึ่งรอบแล้วยังไง กริบเหรอจ๊ะกริบเหรอจ๊ะ หัวร้อนนะจ๊ะ ปาดเดี๋ยวว่าสูสแต็กแดงหากูแทร่ดูสภาพเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว แต่เฮาชอบอีม้าแกบเนี่ยเวลามันแตกมันแตกสะใจไง มันแตกแบบสระบึมพึมพึม แต่มันก็เป็นเกมที่มีเปอร์เซ็นต์แตกมากกว่าชาวบ้านเพราะมันเป็นเกมยอดฮิตคนเล่นเยอะ จะไปแดกใครมาไม่รู้แต่แตกให้กูก่อนเฮ้ยลงเว้ย
¡Órale! ¡Lo hicimos!
มันมีคนช่วยนวดต้องพูดอย่างนั้น
Dale, dale, no
ช่วยกันแบบ
tino.
สหบาทามันน่ะเพราะมันเป็นเกมยอดที่คนเล่นเยอะ
A recoger.
จากที่ทำวิจัยมา พยายามจะวิจัยอยู่นะฮะช่วงนี้ว่าเหตุผลในการแตกของมันคืออะไร turn สะสม turn เวลา หรือ turn เล่นใดๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมไม่ยอดฮิตเราเล่นอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ turn จะเต็ม ก็ต้องมาทุบตามเกมยอดฮิตนี่แหละ แต่ไม่รู้จะแตกกี่โมงไอแบบ มันอาจจะมีกำหนด ในระบบอะนะมันคงจะมีกำหนดว่า
Padre.
จะมีแตกรางวัลใหญ่กี่คนกี่คนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อย่างนี้
Coger.
แต่พอมันมีหลายคนนะมันมีเยอะคนน่ะ มันก็จะแบบลงได้ง่าย แต่ก็ไม่รู้ไปลงที่ใครไง ไม่รู้เขาจะเข้าหาพยุนเพราะความสวยไหม ไม่
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
ดีสุดคือคืนทุนค่ะตอนนี้ อียำเพ เอายังไงเฮ้ย ยังไงก่อนเฮ้ยมามาจะปะฮับ กูคนเล่นกูก็มีสิทธิ์ด่านะเมื่อวานกูก็ด่าช่ำอยู่ในกลุ่ม <laughs> อียำโดนกูด่าเช็ดเม็ดเย็ดเป็ดเลยจ้ะ ตังก็ตังกูกูไม่มีสิทธิ์ด่าเหรอไม่ได้นะ ขอใช้สิทธิ์ความเป็นผู้บริโภคค่ะ ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตผลที่มีส่วนได้ส่วนเสียครับเรื่องนี้ดิฉันก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ ตามแบบ วินยูชนคนทั่วไปเลยค่ะ โฮระ
Padre. ¡Ay!
แต่เดี๋ยวนะ มึงจะให้แค่คืนทุนไม่ได้นะเว้ย
¡Uh!
คนสวยไม่คนอารมณ์ดีนะเว้ย เอ็ด แยบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
¡Ole!
มึงสิเอากับโกเต้ อยู่กับยำเก้าเก้าแปดนะฮะและอีม้าแกลบม้าผี ม้าพิยาตา โอ้ยกูเมื่อย
Padre.
เคบ้าบึบอาจจะการาบีกาไม่ไปต่อหรอกอีสัตว์ <coughs> แดกกูอยู่นะคะ ใครด่ากูหน้าม้าอีกไหมเนี่ย โดนแดกปานนี้ก็ หน้าม้าพอมึงตี กูจะบอกนะถ้าเป็นหน้าม้าก็ต้องอวยชิบหายถูกไหมอวยไส้แตก แต่กูด่า ผีแหกปานนี้
Oh.
ใครก็จะจ้างให้กูเป็นหน้าม้ากูถาม อีกอย่างถ้าเป็นหน้าม้าก็ด่าไม่ได้สิไอ้เหี้ยความสุขอย่างหนึ่งของกูมันหายไปเลยนะคือไม่ได้ด่ามันเนี่ย ขอกระเทยไบโพล่าด่าหน่อยค่ะ ไม่ได้ด่าแล้วมันเหมือนคาดอะไรไป
A recoger.
แดกกูหมื่นฝ่าแล้วนะอีสัตว์ แดกกูนะ แดกกูนะ แดกกูบ่สแตกกูเต้
Ya cayó.
อีปอบทาง โอ้
¡Ole!
โอเร่ แฟนจันเจ้าชอบอมโอเร่ ใครเป็นคนบัญญัติ ว่าจันเจ้ามีแฟนและจันเจ้าจะต้องอมโอเร่
¡Qué padre!
เคบาบึบ โปกามาเต้ตัวคูณไปไหน
A recoger.
โอ้ยถูกตั้งสามพันห้าไม่มีตัวคูณหรอกอีเวน ได้เคบับบึบห้าตัวเหมือนตั้งหลายทางอีสัตว์เอ้ย จ้า ตัวเลขดีที่สุดตอนนี้คือคืนทุนว่ะ โอ้ยอะไรก่อนอะไรเอ่ย เอาสู่เอา เอาโลดเอา เอาวันนี้หวยออกใครมีเลขเด็ดอะไรบ้างนี่ ไม่ว่าแม่จะแทงเจ็ดสองนะ
¡Qué padre!
เมื่อคืนมงฟ้าลงหัวโอปอค่ะ เป็นการประกวดมิสเวิลด์ครั้งที่เจ็ดสิบสอง ก็เลยว่าจะแทงเจ็ดสองพอเป็นกระสายเออ ว่าไปว่ามาวันเดียวกันเลยนะฮะวิววิว เหรียญเงินโอลิมปิกแบดมินตัน ก็ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกเมื่อวานเหมือนกันค่ะ จากการแข่งเอ่อสิงคโปร์โอเพ่นนะฮะ ยังไม่ได้แชมป์สิงคโปร์โอเพ่นหรอกแต่คือ น่าจะคะแนนสะสมถึงไหมหรือยังไงวะเลยขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วนะคะเมื่อวาน และโอปอ อดีต มิสยูนิเวิร์ส
¡Uh!
third runner-up นะฮะ
¡Ole!
ก็คือแบบ เชิดใส่กูเหรอกูไม่แคร์ค่ะกูเป็นมิสเวิลด์ไปเลย เลิศ
¡Qué padre!
นางสวยสมมงตั้งแต่ตอนมิสยูนิเวิร์สแล้วแต่นางไม่ได้งงชิบหาย ป้าจูไม่แกงนะคะ I love นางจ้ะ
¡Uh!
มันต้องคู่ควรสิคุณค่าที่คุณคู่ควร มงฟ้ามงแรกของไทยนะครับ ประกวดมาเจ็ดสิบสองครั้งเพิ่งได้ แต่อีการประกวดนี่มันยากมึง อย่างที่แม่บรรยายไว้คลิปที่แล้วไปหาดูเอาละกัน คลิปไหนไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ตอนนี้กูโดนแดกอยู่เนี่ยฮัลโหล หน้าม้าเหี้ยอะไรโดนแดกขนาดนี้ มันโดนเอามาขึงพืชอยู่กลางตะแลงแกงอีสัตว์เอ้ย สิเอากับกูบ่
¡Órale! ¡Lo hice!
โอเล่เหี้ยอะไรล่ะ ปาลี
Dale, no pierdas el
ปารี โอ้ย รับใช้ชาติเอาไปเยอะ คืนให้กูบ้างบ่ อีปอบพัง ครับ ครับ โอ้ยอีมาเวนไม่อ่อนโยนกับกูเลย อีนางสุมิตามันมา เล้าหลืออยู่ ม้าแกบม้าแกบพอมาทีไรบะไลไส้ทุกทีเลยช่วงหลังๆนี่น่ะ โอ้ยเวลายามแตกนะมันสะใจอยู่ แต่เวลามันแดกนี่เด้ แหกเลยจ้ะแม่
¡No manches! ¡Lo estás haciendo increíble!
อีเวน อ่ะแดกไส้มันแล้วแล้ว
¡Oh!
เฮีย คนโดนแดกไม่ใช่คนอารมณ์ดีนะเว้ย อีมาเพ จ้า สิมาบงมาบีกาหยัง อีปอบ